มีดหยักนะครับมันจะไปเกาะกับวัตถุได้ดีกว่า นะครับแล้วเวลาตัดเฉือนสังเกตไหมพื้นผิวสัมผัสมันจะเยอะกว่า พอพื้นผิวสัมผัสมันเยอะกว่าแรงในการตะกุยมันก็จะมากกว่า โอเคไหมฮะอ่ามันเอาไว้ตัดเชือกครับเวลาเกาะเกาะไปบนเชือกเชือกที่มันเป็นข้อใหญ่ๆอ่ะ เกาะปุ๊บแล้วลูดฟลุดเลยอืมอย่างนั้นอ่ะมันจะตัดได้ง่ายกว่าใบเรียบใบเรียบก็พื้นผิวสัมผัสมันสั้นกว่าทำไมพี่สังเกตไหมถ้าถ้าผิวเป็นผิวเรียบนะ ลองวัดระยะทางนะครับง่ายๆนะเอาหลักของ คณิตศาสตร์ง่ายๆวัดระยะทางฟืดนี่แต่ถ้าเป็นใบกึ่งหยัก ฟึบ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 แล้วเอามาดึงให้ตรงสังเกตว่าระยะทางของอันเนี้ย ไต่ไปตามโค้งเนี่ยมันจะเยอะกว่าใบใบมีดเรียบตรงๆโอเคไหม เออนั่นแหละอุปสรรคมันเยอะกว่ามันก็จะมีแรงตะกุยที่มากกว่า นี่คือคุณสมบัติของมีดหยัก ถ้าถามผม มันมีกึ่งหยักด้วยนะ half Serreted ก็ออกมาอีกโมเดลหนึ่งนะครับก็คือหยักครึ่งหนึ่งเรียบครึ่งหนึ่งใช้งานเรียบก็ใช้ตรงเรียบใช้งานกึ่งหยักก็ขยันขยันนิดๆหน่อย นะ แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรอ่ะ ถ้าถามผมผมชอบไม่อยากไปเลยไม่อยากล้วนไปเลยก็เรียบล้วนไปเลยฮะง่ายดีคือมีมีดสองเล่มสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อมีดสองเล่มฝรั่งมารวมให้ละเหลือเล่มเดียวไงมีดกึ่งหยักอันนี้มีดกึ่งหยักของผม มีเปล่าวะ มีมั้งเดี๋ยวดูก่อนนะ ขอหาก่อนขอเวลาหาแป๊บนึงนะฮะ อันนี้เราว่าใช่ไหม มีดกึ่งหยักอ่าใช่ด้วยอ่านี่ Tenacious Made in China มีดกึ่งหยักอ่า มีดหยักล้วน อ่ามีดใบเรียบเห็นเยอะแล้วเนาะ อืมก็ ลองดูฮะฝรั่งเขาออกแบบอะไรมาขายเราเรื่อยฮะ <laughs> แต่ที่เราซื้อเนี่ยเพราะอาจจะไม่ได้เรื่องคุณสมบัติพวกนี้ครับที่เขาออกแบบมาแต่เราซื้อเพราะว่ามันสวยดีมันดูแบบดูเป็น bad bad boy แต่ว่ามีมีดสักอันเมื่อวะแต่กูไม่ไปแทงใครหรอก อ่ะตอบคำถามที่หนึ่งของเพื่อนไปแล้วนะครับว่า มีดกึ่งหยักมันเอาไว้ทำอะไรนะครับ ที่คุณจะเห็นได้ที่ผมบอกว่าเฮ้ยคุณเป็นคนทำกับข้าวไหมทำอาหารอะไรไหมคุณเคยเห็นมีดตัดขนมปังไหม มันจะเป็นใบแบบนี้ <laughs> มันจะหั่นขนมปังได้ดีมากครับหั่นมีดหั่นเบอร์เกอร์หั่นขนมปังฝรั่งเศส เป็นอย่างเงี้ย จะดีมากสังเกตไหมมีดมันจะเป็น curve curve อยู่มีดนอกนะแต่ถ้าอยู่เมืองไทยนะไม่ต้องห่วงมีดอะไรก็ได้กูหั่นได้หมดแหละเออกูหิวปากปากปากได้หมดมีดใบเรียบก็ได้ได้หมดแต่แต่ในเชิง concept เขาออกแบบมาก็เอาโอเคเคยเห็นขนมปังฝรั่งเศสไหมที่มันนั้นที่มันแข็งๆกันเนาะมีดนี้หั่นได้ไหมพี่ ผมว่าได้ไหม ได้ ไม่มีปัญหาหรอกหั่นหน่อยแต่นี่มันจะฟรุดฟรุดฟรุดสวยกว่าอ่ามันจะดีกว่าเลือกใช้เครื่องมือให้มันเหมาะกับงานอันนี้ในวงการแบบทำอาหารนะของกินทำเบอร์เกอร์กินอย่างเงี้ยเออหรือเอาไปหั่นผักอะไรมันเข้าดี มันเข้าดีแต่หั่นเนื้อหมูมันจะอาจจะไม่สวยหั่นปลาเงี้ยปลาหั่นเป็นซาซิมิก็ต้องมีดอีกแบบหนึ่งให้มันคมๆเรียบ พอดีอะไรเงี้ยอันนี้ก็หั่นผักได้ฮะตะกุยเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการแนวสวยในผักนี่ เอาไปทำกับข้าวได้นะโว้ยลองดูหาข้อดีไปคุยกับเมียดูเนี่ยที่รักมีดเนี่ยนะมันหั่นกระหล่ำได้ดีมากเลยนะเธอฉันซื้อมาเนี่ยเอาไว้หั่นกระหล่ำบบบบบบซื้อให้ฉันสักอันสิแหม หาข้อดีของสินค้ามา เวลาไป present ไปของงบอะไรอ่ะมันจะได้ง่าย เตรียมตัวหน่อยเออจะซื้ออะไรเตรียมตัวไม่ใช่ถามเอาไปทำอะไรเถอะเออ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 เห็นเขามีเออเอองั้นมึงไม่ต้องซื้อกลับบ้าน เตรียมเตรียมเหตุผลไว้หน่อยเนี่ยไอ้ครูแว่นมันบอกนะเนี่ยมันเอาไปหั่นขนมปังได้เดี๋ยวฉันทำขนมปังให้เธอกินตอนเช้า ซื้อซื้อมีดให้ฉันสักเล่มสิอ่าของงบหน่อยของงบ ก็ว่าไปฮะอ่ะคำถามที่หนึ่งจบไปฮะ คำถามที่สอง พี่ ผมถามจริงนะพี่ผมถามพี่จริง ไอ้ G-10 มันคืออะไรวะพี่ G-10 คืออะไรวะ G-10 มันคือ วัสดุที่ใช้ทำด้าม นะครับจริงๆแล้ว G-10 มันจะเป็นมันเป็นลายเขาเรียกว่าลาย G สิบ Text Texture นะครับมันก็จะมีหลายๆแบบนี่คือพลาสติกชนิดหนึ่งแล้วกันไอ้ที่เทอร์โมพลาสติกหนึ่งแผ่นเอามาขึ้นลายนะคุณสังเกตดีๆนะ มันจะไม่แผ่นมันมันจะไม่ใช่แผ่นพลาสติกเรียบๆแบบอะคริลิกนะ มันจะขึ้นลาย มันจะขึ้นลายมานะครับเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งแล้วกันมันมีแรงเสียดทานที่เยอะเนี่ยจับแล้วมันแบบมันหนึบมือดีต่อให้เวลามีเหงื่อก็จะยังเกาะคงกับมืออยู่ไม่ลื่น ไม่ลื่นได้ง่ายนะครับเพราะอะไรถ้ามันถ้ามันมีเหงื่อมีน้ำมันก็จะน้ำก็จะไหลไปในร่องเนี้ยมันก็จะมีพื้นผิวสัมผัสที่มันเป็นแหลมๆเนี่ยขึ้นมาจับอยู่กับมือเราอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เวลาเอาไปปาด finishing ทำผิวอะไรเนี่ยมันจะไม่มีรอยแตกคือมันมันจะไม่มีรอยยุ่ยๆอ่ะคือมันแตกแล้วหักไปเลยอ่ะเข้าใจไหมไม่งั้นไม่งั้นถ้าเราขูดไปเรื่อยๆมันก็จะลอกไปเรื่อยๆฮะไม่ฮะมันมัน คือมันเป็นผิวพลาสติกอ่ะเอาง่ายๆแล้วกันเออแล้วมันไม่ไม่ลอกตามมือแล้วมันก็ทน นะครับไม่ใช่เส้นใยที่ดึงไม่ได้เหมือนเหมือนเสื้อเราเงี้ยเราดึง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 มันก็จะไล่ตามแนวนะอันนี้ไม่ใช่ครับขูดขูดก็คือมันแตกไปเลยมันก็จะอยู่แบบนี้คงเหนียวทนแดดทนแรงกระแทกทน ยู วี นะครับเขาก็นิยมเอามาทำประกับด้ามมีด เขาก็จะส่วนใหญ่เรียกว่า G สิบ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นประกับ G สิบ ราคามันก็จะราคาแพงหน่อยเพราะมันเป็นเป็นพลาสติกเทอร์โมพลาสติกราคาสูงนิดนึงนะครับ ทีนี้ล่ะ ถ้ามันไปอยู่กับมีด Spyderco ที่มันทำให้ in ยู เอส เอ ถ้าตัวไหนเป็นประกับ G สิบ ราคามันก็จะยิ่งแพงเข้าไปฮะแต่นี่ ผลิตที่จีนครับรุ่น Emphasis คือ เน้นเทคโนโลยีมารวมให้หมดเลยแล้วก็ตบราคาให้มันไม่แพง ก็เป็นตระกูลเนี่ยนะครับเป็นคลิปลวดเป็นรุ่นใหม่นะฮะรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมาเมื่อไม่นานนี้เองเมื่อปีสองปีนี่แหละก็เหมือนแทบจะมาแทนกับตัว Tenacious และพวก Tenacious ก็ไปทำเป็น lightweight ไปนะครับอ่ะ Tenacious lightweight เป็นไงเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกทีนึงตัวเมื่อกี้แหละนะครับ อ่ะ Tenacious lightweight นะตอบคำถามเพื่อนนะ G สิบ มันคือประกับมีด อันนี้คือประกับ เอฟ อาร์ เอ็น ครับ เอฟ อาร์ เอ็น จะมีราคาถูกกว่า G สิบ นะครับ ในในเชิงของการขายและการผลิตมีดเราเราอาจจะให้ ให้ลำดับของสินค้าตัวนี้ประกับนะเอาแค่ประกับนะมีมีมูลค่ามากกว่าอันนี้ อันนี้ก็เหมือนเป็นเทอร์โมพลาสติกชนิดหนึ่งที่ขึ้นรูปมาเป็นลายอย่างที่คุณต้องการเลย นะครับแต่ทีนี้ขึ้นรูปมาเป็นลายมาตรฐาน ซึ่งสามารถเวลาซื้อมาซื้อเป็นแผ่นมาอะไรก็ก็ไปเลือกเอาชอบลายไหนแต่อย่างเงี้ยฉีดพลาสติกขึ้นโมนมาเลยฮะ เป็นลายอย่างที่คุณต้องการเลยตั้งมาแบบไหนแบบนั้นเลย อืม อันนี้ก็จะทำได้ถูกกว่าครับเพราะว่าเป็นงาน made to order คือผลิตยิงแบบนี้มาเลยครับผลิตหล่อขึ้นโมนมาเลยนะแต่ตัวนี้ก็คือเอามาทำ เอ่อเป็นแผ่นแล้วก็มาทำขึ้น ซี เอ็น ซี หน่อยขึ้นลายแล้วก็ว่าไปแล้วก็เอาไปตัดแยกเป็นชิ้นๆไม่รู้พูดเข้าใจป่ะ <laughs> เราจะให้มูลค่าตัวนี้มากกว่าตัวนี้ นั่นเองในตลาดแล้วก็จะมี G สิบ อยู่หลายๆเกรดไล่เลยฮะ แบบราคาสูงแล้วก็ G สิบ ราคาไม่แพงมากก็คือพวกจีนๆเลยฮะ G สิบ จากจีนมาเลยผลิตที่จีนเลยมีครับ G สิบ ที่มันไม่ใช่สีดำหรือเป็นสีดำแล้วบางทีมันไม่ดำสวยแต่ว่ามันดำดูด่างๆมีฮะ G สิบ ในราคาที่ไม่แพงก็มีขายนะครับหรือแม้กระทั่ง G สิบ ราคาที่มันสูงๆมันจะดูสวยมันใสดีสีมันดูสะอาดมีครับ มีลองสังเกตดูนะครับถ้าคุณ ชอบผลิตมีดแต่ถ้าเป็นพวกแบรนด์นอกมีดนอกมันดีอยู่แล้วพี่ไม่มีปัญหาหรอกปัญหาเดียวคือมันแพงอะดิ อ่ะนี่คือผมอธิบายให้ฟังแล้วนะครับ เอฟ อาร์ เอ็น อ่า ไม่รู้จำคำย่อไม่ได้ละ <laughs> Reinforced Nylon นะอืม อันนี้ก็เป็น G สิบ ที่เพื่อนๆถามมาว่าเฮ้ยพี่ไอประกับ G สิบ มันคืออะไรวะมันคือประกับครับ เท่านั้นเองเลยนะครับ เพิ่มให้อีกไหมเผื่อจะได้เฮ้ยดูได้เดี๋ยวถามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามแม่งต่อ Kydex คืออะไรครับ Kydex คือซองครับวัสดุเป็นพลาสติกอีกอะที่สามารถโดนความร้อนแล้วสามารถมาบีบอัดขึ้นรูปได้ยืดหยุ่นได้ตาม ตามชิ้นงานนั่นก็คือเอามาทำด้ามมีดเอ้ยไปทำซองมีดสังเกตนะซองมีดนอกหรือที่เขาทำอ่ะเป็นพลาสติกสีดำๆอ่ะนั่นแหละพอโดนความร้อนมันจะยืดตัวได้แล้วพอมันเย็นมันก็จะฟอร์มรูปอยู่อย่างนั้นนั่นเขาเรียกว่า เอ่อ Kydex นะครับก็เป็นพลาสติกอีกชนิดหนึ่งเพราะว่าเทคโนโลยีพลาสติกมันทำงานได้เยอะแยะมากมายครับเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเทคโนโลยีมัน มันก็ไปไกลนี่ก็เป็นทางด้านการของพลาสติกที่เขาใช้กัน นั่นเองนะนี่คือก็รวมฮิตมาละเรื่องของด้ามเรื่องของประกับ นะครับ อืมเพื่อนๆจะได้เข้าใจเข้าใจไหมอ่าโอเคทีนี้ใครมีคำถามอะไรสนใจอยากจะรู้นะครับลองไปไล่ดูครับอยากรู้ลองถามพี่ก็ดูว่าผมก็จะมาทำคลิปตอบให้ในเมื่อเรามีสินค้าอยู่ในมือแล้วแล้วผมก็จะเอามาตอบแล้วกันขี้เกียจตอบแห้งเพราะตอบแห้งแล้วมันไม่เห็นภาพเอามีของแล้วก็หยิบอ้าวมีคำถามพอดีแล้วก็หยิบแล้วก็โยนเข้าไปก่อนเลยอ่าเดี๋ยวไอ้คลิปทำขายของก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาคำตอบคำถามคำตอบพวกนี้ก่อนครับมันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากกว่าวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ